โอ้ย วันนี้ทุกคนเต็มที่ พี่เลี้ยงน้องๆเองนะจ๊ะ
วันนี้กิฟขอเพิ่ม10ดื่มนะคะ ขอเพิ่ม10ดื่มนะ
สมวยขอ20นะ
20 10 <laughs> เท่าไหร่ก็ได้จัดมาพี่จัดให้ น้องอยากเล่นน้ำปะ เล่นน้ำไหม
จะดีเหรอคะ
ดีดิมาแล้ว
ออกไปให้หมด
คุณ
ทำไมทำตัวแบบนี้
มันเรื่องของผม เป็นคนดีแล้วมันยังไงอะ สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นหัวผมอยู่ดี เพราะผมมันไม่สำคัญ ผมมันไม่ใช่ลูกรักนี่ น้องๆไม่ต้องกลัวนะ อันนี้เพื่อนพี่เองมันไม่ดุไม่กัดหรอกนะงั้นเรามาสนุกกันต่อดีกว่า
อยากสนุกมากใช่ไหม ยังอยากสนุกอยู่ไหม
เดี๋ยวคุณ
ฉันไม่อยากมีเพื่อนขี้แพ้อย่างนาย นายคิดว่าทั้งโลกนี้ นายน่าสงสารมีปัญหาอยู่คนเดียวหรือไง ถ้านายคิดแบบนั้นนายก็ห่วยมาก ยิ่งตอนนี้ครอบครัวนายกำลังมีปัญหา แทนที่นายจะเป็นเสาหลักให้กับแม่นาย แต่กลับมาทำตัวอะไรเนี่ยไร้ประโยชน์เพื่ออะไรหรอ
ผมก็แค่ อยากให้มีใครเห็นผมบ้าง แค่นั้นเอง